น่าจะไปต่อกันยากนะครับสมควรที่จะพอกันแค่นี้สำหรับอูโก โยริสกับสเปอร์นะครับ มีรายงานข่าวบอกว่าสเปอร์เร่งหาทางออกยกเลิกสัญญากับอูโก โยริสนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจจะตัดสินใจยกเลิกสัญญากับอูโก โยริสและตกลงจะจ่ายค่าชดเชยให้กับผู้รักษาประตูที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานจริงๆนะ รายงานบอกว่าโยริสไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอังเก้ปอสเตโคกูเลยที่เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในฤดูกาลนี้และสเปอร์ก็พร้อมที่จะพูดคุยเพื่อยุติสัญญาปัจจุบันให้เราต้องบอกว่าอูโก โยริสเนี่ยมีสัญญากับสเปอร์ปีสุดท้ายก็ซึ่งตอนนี้เหลือแค่7เดือนเศษๆนะครับแต่การที่ผู้รักษาประตูวัย36ปีไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองในทีมของอังเก้ปอสเตโคกูทำให้การยกเลิกสัญญาและการจ่ายเงินชดเชยให้อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายเราต้องบอกว่าอังเก้เองได้ผู้รักษาประตูคนใหม่ครับก็คือวิคาริโอเข้ามาเป็นมือหนึ่งแล้วก็มีเฟรเซอร์ฟอสเตอร์เป็นมือ2แถมบางช่วงเวลาโยริสก็ยังถูกมองข้ามด้วยการเรียกแบรนดอนออสตินนะครับขึ้นมานั่งสำรองยามที่ เฟรเซอร์ฟอสเตอร์เนี่ยไม่พร้อมช่วยทีมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอูโก โยริสเขามีอิสระที่จะย้ายออกจากสเปอร์ครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็จริงแต่โยริสไม่สามารถหาทีมใหม่ได้ทันก่อนที่เส้นตายตลาดจะปิดทำการนะครับทำให้ต้องจมปลักรับค่าเหนื่อยราว 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่กับสเปอร์ต่อไปเรื่อยๆจนหมดสัญญานะครับโอ้โหตอนนี้ก็ต้องมาตามครับว่าทางออกของโยริสกับสเปอร์จะเป็นยังไงครับจะยกเลิกสัญญากันไหมหรือว่าจะย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้โอ้โหเอาละสิครับ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ต้องมาตามสำหรับอนาคตของผู้รักษาประตูวัย36ปีคนนี้ครับ ทุกอย่างมันต้องติดตามนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันช่วงแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับอนาคตของอูโก โยริสจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม